สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องช่างไหมสายป่าพาไปทัวร์ครับ อี พี นี้ผมอยู่ที่บ้านวังแขนะครับ ตำบลท่ามะไฟหวานนะครับ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิครับ มาทำการตรวจเช็ครถแทรกเตอร์ L ห้าสิบ นะครับ รถคันนี้ติดโค้งคีบอ้อยพร้อมครับ เดี๋ยวผมพาลงไปเบิ้งครับ ลูกค้ามีสองคันนะครับ คันเก่าเป็น เอ็ม ห้าพัน ครับ สวัสดีครับ ช่างรวยครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวกำลังจะถอยรถออกไปมาครับ
แมนครับ
ถอยรถออกมาทดสอบนะครับ โค้งคีบอ้อย
นั่นนั่นนั่น
เอาเลยครับหกเหลี่ยมเลยครับ
โอเคชิมล็อกครับ
น้ำมันซึมครับ แล้วก็รวมครับ
เดี๋ยวก่อน ตัวเนี้ยมันเป็นหอน เออน่ะอู้ มันกิ่ว
อืม
มันกิ่ว เอ้ยปิ้นหลอดเอาปิ้นหลอดล็อกไว้ตรงนี้
หกเป็น
หก หกนะเนี่ยแกนตัวเนี้ยมันหก ข้อตะปูตอกออกก็ได้นะตะปูข้อเนี่ยป๊อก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 แม้นข้อออกเปลี่ยนกับไปไปมันเนี่ยมันกิ้ว
อืม
เสียเจ้าตอกสลัก
ทุกอย่างเป็น
ธรรมดา
แบบปกติเพราะไปอยู่ค่ายเดียวกัน
ครับผมจากที่ผมและทีมงานนะครับเข้าไปตรวจเช็ครถแทรกเตอร์คันนี้นะครับก็พบว่า มีน้ำมันหัวซึมนะครับ อยู่ตรงใต้ control ควบคุมตัวคีบอ้อยนะครับ พากันทำการแก้ไขลองผิดลองถึกหลายอย่างครับก็ยังหัวอยู่คือเก่า ก็เลยทำการเบิกตัวไม้เลยครับไปเปลี่ยนให้ลูกค้า หลังจากนั้นสองมือครับได้เข้าไปใส่ลูกค้าครับเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับ
คุณผู้ดันพิจารณาเตะ
เรียบร้อยเรียบร้อย ย่อยปกๆเลย เดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่ง
อยู่บ่วะ
โอเคเรียบร้อย
ถ่ายรูปเลยกดคัดมือลองกำมือ กำมือ ว่างบ่เกียร์
เอา อยู่อ่ะ
ย้ำกำมันเนี่ยเรากำเสียเลยนะ มันมันดันเฮียงจังว่ามันหนีบนะครับมันหนีบแล้วคือเรื่อง
ท้ายคลิปนี้นะครับฝากพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องสนใจอยากได้รถแทรกเตอร์ไว้ใช้งานนะครับติดต่อผมได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า หก เก้า เก้า แปด สาม ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า หก เก้า เก้า แปด สาม นะครับหรือว่าที่คูโบต้าชัยภูมิทุกสาขาครับขอบคุณที่รับชมครับเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับ